สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้พาทุกคนมาอัปเดต ผักกระถางที่เราปลูก ในรัฐนิวเม็กซิโก ตอนนี้7โมงเช้านะคะ หลังจากที่เรารดน้ำผัก ยุงก็จะเยอะหน่อย ถ้าหลังจาก 10โมง 11โมงอากาศเริ่มร้อนแล้ว ผักมันก็จะเฉา ถ้าเรารดน้ำเวลานั้น เราจะรดน้ำเวลานี้นะ เวลา7โมง 7โมง 8โมงเช้า เพราะว่า หลังจากที่เราทำข้าวกล่องให้สามีเราเสร็จเนาะ เราก็จะมารดน้ำผัก นี่คือพริกไทย พริกประเทศไทยนะคะทุกคน กำลัง ออกเนาะ ก็จะเป็นพริกหยวก พริกหยวกบ้านเขานะ อันนี้คือมันเผ็ดนะ รสชาติแบบไทยๆเลย เราก็เลยนำมาปลูก นี่ก็ เป็นพริกที่ เรา ซื้อมาเนาะ จาก โลสโตเขาเขียนว่า พริกไทยนะ เราก็เลยหยิบมา ถุงหนึ่ง กำลังออกแล้วนะ นี่ละ ทุกๆเช้าเราจะมารดน้ำผัก แบบนี้นะ เขาก็จะสดชื่นของเขาอยู่อย่างนี้นะ มีอยู่วันหนึ่งเราลืมรดเราคิดว่าเรารดตอนกลางคืนแล้ว มันคงจะเก็บไปถึงตอนเช้า ไม่ใช่นะทุกคนพอ10โมงเราตื่นมาเรากลับไปนอนต่อ โอ้ยมันเฉามากเลยนะ เราก็เลย รดน้ำเยอะๆฉ่ำๆเลย มันก็เลยฟื้นขึ้นมา เราก็เลยแบบไม่ทำอีกเลยเพราะว่าพริกเราตอนนี้มันกำลังโตเนาะแล้วทีเนี้ย เรากลัวมัน น็อก เพราะว่า ในช่วงเดือนสิงหาเนี้ย อากาศมันจะร้อนตอนช่วงสายๆ แล้วก็บ่ายๆมา ฝนมันจะตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนตกอย่างเงี้ย กะเพรานี้เราเก็บไปผัดเมื่อคืนนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราผัดอะไร ท้ายคลิป เก็บทุกอาทิตย์ เก็บกินทุกอาทิตย์ น่ะก็เก็บทุกวัน เก็บไปใส่ฟรีซไว้ เนี่ย ใบแมงลัก เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่อีก ปุ๋ยมาใส่อีกนี่งามสะพรั่งเลย ผักบุ้งนี่ก็กินทุกอาทิตย์นะ เก็บไปกินส้มตำมั่ง ผัดไอ้ผักบุ้งมั่ง กะเพราเก็บไปเมื่อวานเนี้ย สะพรั่งเลยเมื่อวานเนี้ยสับกะเพรา คะน้าเนี่ยกรอบมาก ไม่ต้องไปผัดเลย กินสดๆอ่ะ กรอบสดๆ ใส่ปีนี้ไม่ดกมั้ง เพราะว่า มะเขือเทศเอามาโรยทิ้งไว้เฉยๆ สามีไปทำงาน Go work now.
Hey,
Hey.
put some water. Spray some water on that damn tree. It's dying.
Where?
Put some water. Put some water. Spray some water on the tree.
Uh-huh.
At the base of the tree.
The flower there.
No, on the base of the tree. It's dying.
Uh-huh.
See all that dying? See the water. Put some water.
Okay. เห็นไหมมะเขือเทศ นี่ขนาดเอามาโยนทิ้งไว้นะ ปีที่แล้วก็เอามาโยนทิ้งไว้นะดกมาก สามีบอกให้เอาน้ำรดต้นไม้หน่อย เดี๋ยวต้นไม้เขาจะตาย <laughs> ต้นไม้นู้นนะ ดอกไม้นู่นนะคะ มันเหลือง แกคิดว่ามันจะตาย ใหญ่มากนะทุกคน เดี๋ยวให้ดู ต้นไม้ที่สามีบอกนะว่า มันจะตาย เนี่ยค่ะ ดอกไม้เงี้ยค่ะทุกคน แกบอกว่ามันจะตาย เอาน้ำรดหน่อย มีโอกาสในช่วงเช้า ยังไงก็ไปแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็มาอัปเดตแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชีวิตในต่างแดนก็มีผักกระถางกินนะจ๊ะ ผักไทยด้วย ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า